วันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีกำจัดของเสีย ในตู้ปลาแต่ละชนิดนะครับ ชนิดที่หนึ่งนะครับ ของเสียแบบกลหรือว่า physical waste นะครับวิธีการกำจัดของเสียชนิดกลนะครับก็คือการใช้ใยกรองนั่นเองหรือว่าเรียกว่าฟิลเตอร์นะครับ ฟิลเตอร์เนี่ย มีหลายชนิดและหลายประเภทนะครับแต่ผมจะมีแยกประเภทสามฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์ประเภทที่หนึ่งก็คือก็คือใยแก้วนะครับหรือใยกรองที่อมน้ำนั่นเองใยแก้วนะครับเป็นฟิลเตอร์ที่อมน้ำอมเชื้อโรคอมเศษอาหารอมขี้ปลาทำละลายกันอยู่ในตัวมันเองนะครับ ข้อเสียของใยแก้วเหล่านี้หรือว่าใยกรองแบบนี้นะครับก็คือ กรองเศษอาหารขี้ปลาได้แค่ครั้งเดียวนะครับจริงๆแล้วต้องทิ้งเลยแต่ส่วนใหญ่การการใช้งานเนี่ย เราไม่มีเวลาขนาดนั้นนะครับเราเลี้ยงปลาเนี่ยเราอยากเอาเวลาไปดูปลามากกว่ามาล้าง ใยแก้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนก็ทิ้งไว้เป็นอาทิตย์เป็นเดือนนะครับก็เกิดการสะสมของของเสียต่างๆเพิ่มขึ้นมาอีกมากมายนะครับนี่แหละผมถึงบอกว่า เป็นการใช้งานที่ไม่คุ้มค่าที่สุดนะครับข้อสองคือสิ้นเปลืองที่สุดคือต้องซื้อทุกอาทิตย์นะครับผมยกตัวอย่างว่าสมมติว่าใยแก้วนะครับ ม้วนหนึ่งนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับเราใช้ได้หนึ่งอาทิตย์นะครับแปลว่าหนึ่งเดือนนะครับเราใช้ทั้งหมดห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็สิบสองเดือนนะครับเราก็ใช้ทั้งหมด หกพัน บาทนะครับแปลว่านะครับ เราหมดไปกับค่าใยแก้วเนี่ย หกพัน บาทต่อปีในตู้ปลาหนึ่งใบนะครับอันนี้ข้อสามเนี่ยใยแก้วใยกรองเหล่านี้นะครับเกิดขยะนะครับ ทำลายสิ่งแวดล้อมมากที่สุดเลยนะครับผมผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับแล้วเพื่อนๆลองคิดภาพว่า หกพัน บาทที่เราซื้อใยแก้วมาเนี่ย สร้างขยะให้กับ โลกเราเนี่ยมากแค่ไหนนะครับเพราะว่าเป็นใยกรองที่ต้องทิ้งแล้วก็ ย่อยสลายไม่ได้นะครับอันนี้คือผมยกตัวอย่างให้กับเรื่องของสิ่งแวดล้อมแต่ข้อเสียที่มันเกี่ยวกับตัวปลาเนี่ยใยแก้วพวกนี้นะครับหมักหมมสะสมเชื้อโรค เป็นต้นกำเนิดของไข่พยาธิไข่หนอนต่างๆบางทีอาหารที่เราให้ปลานะครับมันมีพยาธิอยู่ในตัว แล้วพอเวลามันโดนปลากินไปไข่มันก็ลอยเข้ามาเกาะอยู่ในใยแก้ว แล้วมันก็เจริญเติบโตในใยแก้วนะครับแล้วมันก็ไหลกลับเข้าไปสู่ในน้ำนี่แหละครับคือวัฏจักรของการสะสมของเอ่อเชื้อโรคต่างๆมันก็เกิดเริ่มต้นมาจากการใช้ใยที่ผิดประเภทต้นทุนในการใช้ครั้งแรกเนี่ยมันถูกนะครับแต่ต้นทุนในระยะยาวมันแพงที่สุดเลยเพราะมันไม่มีวันจบสิ้นมันต้องจ่ายตลอดนะครับใยกรองที่ดีที่สุดนะครับที่เพื่อนๆสามารถเลือกใช้ได้คือ drum filter นะครับผม Drum filter หลักชื่อมันก็บอกตรงตัวอยู่แล้วว่า drum แปลว่าเททิ้งนะครับฟิลเตอร์ก็คือการกรองนะครับกรองแบบเททิ้งนะครับ drum filter ปัจจุบันนี้นะครับใส่เทคโนโลยีในเรื่องของโรตารี่ในเรื่องของมอเตอร์นะครับแล้วก็การตั้งเวลานะครับก็จะทำงานเป็นเขาเรียกว่าแผ่นกรองแบบน้ำผ่านได้นะครับเป็นตะแกรงแล้วก็หมุนหมุนวนหมุนไปเรื่อยๆนะครับพอขี้ปลาเศษอาหารเข้ามาเกาะที่ตะแกรงนะครับน้ำน้ำผ่านไปนะครับก็อาจจะมีของเสียทางเคมีบ้างนิดหน่อยนะครับทางชีวภาพบ้างนิดหน่อยทางแต่ไม่เยอะเท่ากับใยแก้วที่กรองเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย drum filter จะดักขี้ปลาเศษอาหารหรือว่าเมือกปลานะครับดักแล้วก็เก็บเอาไว้ แล้วก็จะมีการตั้งเวลาให้การฉีดน้ำ flush มันทิ้งไปนะครับ flush มันทิ้งไปเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งาน drum filter เนี่ยจะเป็นการกรองใน ขั้นตอนที่หนึ่งได้ดีที่สุดเลยนะครับตอนนี้คือเทคโนโลยี drum filter เนี่ยก็มีมากมายราคาก็เริ่มปรับลงมาแต่ก่อนก็คือคนที่เอามาทำใหม่ๆเนี่ยประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วเนี่ยก็จะสูงอยู่ยังแพงอยู่แต่ตอนนี้ก็ปรับลงมาใช้กับบ่อปลาคาร์ฟได้ใช้กับตู้ปลาขนาดเล็กได้ drum filter ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่นิดหน่อยนะครับก็คือข้อหนึ่งคือราคายังสูงอยู่นะครับการลงทุนกับ drum filter เนี่ยก็ต้องเป็นหลักหมื่นหรือว่าหลายพันนะครับสำหรับตู้ขนาดเล็กนะครับแล้วก็ข้อสองคือต้องใช้ไฟนะครับถ้าเกิดไฟดับ เทคโนโลยีก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะครับยังมีข้อจำกัดนิดหน่อยแต่ในเรื่องของ คุณสมบัติในการกรองให้กับประโยชน์กับปลาเนี่ยผมมองให้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับอันนี้มันจะทำให้เกิดการสะสมของของเสียทางเคมีถึงช่างชีวภาพเนี่ยน้อยที่สุดนะครับการดักของเสียแบบกลที่ถูกและคุ้มค่าที่สุดก็คือใยกรองที่ปล่อยให้น้ำผ่านได้นะครับอย่างเช่นใยกรองตัวนี้นะครับเรียกว่า Honeycomb นะครับ Honeycomb ของบริษัท เอ ซี นะครับบริษัท เอ ซี เป็นผู้ผลิตทางด้านเกี่ยวกับการกรองน้ำนะครับเกี่ยวกับการกรองน้ำในตู้ปลานะครับปัจจุบันนี้ก็เริ่มขยายเข้ามาเกี่ยวกับระบบกรองน้ำในเรื่องของน้ำดื่มบริโภคด้วยนะครับแต่ผมจะพูดถึงการกรองเกี่ยวกับตู้ปลา Honeycomb เนี่ยนะครับออกแบบมาในลักษณะของรังผึ้งนะครับแล้วตัวโครงสร้างนะครับตัวช่องในการดักสิ่งสกปรกเนี่ยจะ ออกแบบมาในลักษณะหกเหลี่ยมนะครับซึ่งเป็นรูปทรงเรขาคณิตที่แข็งแรงที่สุดนะครับตัวหกเหลี่ยมเนี่ยของรังผึ้งนะครับก็จะช่วยดักสิ่งสกปรกเศษอาหารนะครับ ที่มีขนาด มากกว่าหนึ่งมิลลิเมตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการกรองที่ ให้ได้ประสิทธิภาพเยอะที่สุดนะครับในการดักขี้ปลาเศษอาหารหรือว่าเมือกปลาเนี่ยก็ควรจะต้องใช้ฮันนิคอมเนี่ยซ้อนถึงสี่ชั้นนะครับ สามถึงสี่ ชั้นมันจะทำให้ประสิทธิภาพการกรองวัสดุเนี่ยมันจะลดเล็กลงเล็กลงแต่ สิ่งที่สำคัญก็คือน้ำยังผ่านได้เมื่อน้ำผ่านได้เนี่ยแปลว่าอะไรครับแปลว่าเราไม่สะสมเศษอาหารขี้ปลาเมือกปลาให้กลายเป็นอาหารของเชื้อโรคนะครับให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสีของน้ำนะครับ แล้ว ที่สำคัญนะครับฮันนิคอมไม่มีอายุการใช้งานนะครับใช้งานได้ตลอดต่อเนื่องยาวนานเป็นห้าปีสิบปีนะครับเพียงแค่เอาออกมาจากช่องกรองทุกอาทิตย์นะครับหรืออาทิตย์ละครั้งนะครับล้างด้วยน้ำสะอาดฉีดแรงๆแรงเท่าที่สุดเท่าที่จะแรงได้นะครับฉีดฉีดฉีดแป๊บเดียวขี้ปลาก็ออกหมดแล้วแล้วก็เอากลับไปใช้ใหม่นะครับเพราะนั้นเนี่ยฮันนิคอมคือใยกรองที่ตอบโจทย์นะครับสำหรับคนรุ่นใหม่ที่เลี้ยงปลานะครับไม่อยากให้เกิดของเสียสะสมนะครับเป็นการกรองที่คุ้มค่าที่สุดกับราคาที่จ่ายไป ผมบอกให้เลยก็ได้ครับตัวนี้นะครับแค่สามร้อยห้าสิบบาท แล้วเพื่อนๆก็จะไม่ต้องมานั่งซื้อใยกรองทุกๆอาทิตย์เหมือนที่เคยเป็นนะครับอันนี้แหละครับก็คือมีใยกรองอยู่สามประเภทนะครับที่ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆ ใช้หรือ ไม่ใช้แล้วแต่ดุลยพินิจของเพื่อนๆแต่ที่สำคัญคือเพื่อนๆได้ความรู้แน่นอนจากคลิปนี้นะครับแล้วต่อไปนะครับคลิปต่อไปเนี่ยครับผมจะมาบอกถึง การกรองของเสียที่เป็น chemical waste ว่าเราควรใช้แบบไหนนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ